สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมพามาเที่ยววัดศรีธรรมารามนะครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เพื่อมากราบสักการะ วิหารหลวงตาพวงนะครับ หรือพระเทพสังวรยานนะครับ ชาวจังหวัดยโสธร กราบไหว้บูชาท่านนะครับ เพราะท่านเป็นเกจิอาจารย์ ของ พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นที่เคารพสักการะ ครับนี่ก็เป็นด้านนอก วิหารนะครับ สูงตระหง่าน สง่างามมากครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าแวะผ่านมาทางยโสธรนะครับ ก็แวะมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ นี่ก็เป็น สระน้ำนะครับ ภายในวัด ซึ่งมีปลาหลากหลายชนิด ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดนะครับ แล้วก็จะมีสะพานลงไปนะครับ ทอดยาวลงไปให้อาหารปลาด้วยนะครับ ร่มรื่นมากครับ ถ้าใครอยากพักผ่อนหย่อนใจ อยากมาสักการะ ก็แวะมาได้ครับ นี่เป็นภายในนะครับ ภายใน วิหารนะครับ จะมีพระสุขนะครับ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชา ของชาวจังหวัดยโสธรครับ มากราบไหว้ขอพรครับ นี่ก็เป็น เครื่อง เครื่องใช้ของหลวงตานะครับ ทำไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ ลูกหลาน ได้ดูนะครับ ว่าท่านอยู่อย่างสมถะ